สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจัญญาพรสันเพียร วันนี้จะมานำเสนอสื่อการสอนเรื่องสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายค่ะ ค่ะ สิทธิและเสรีภาพในร่างกายนะคะ ในชีวิตของเราเนี่ย คนเราเกิดมาเนี่ย สิ่งแรกที่คลอดออกมาคือสภาพบุคคลที่ความเป็นมนุษย์ย่อมได้รับความคุ้มครองจากรัฐค่ะ โดยเสมอภาคกันนะคะ ค่ะ กฎหมายธรรมชาติเนี่ย กล่าวถึงเรื่องการเป็นเหตุผลจากธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งธรรมชาติของมนุษย์นั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์คุ้มครองตนเองให้ปลอดภัย สิ่งนั้นจะเป็นผลที่ทำให้กฎหมายคุ้มครองเพื่อความสบายใจของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ นอกจากกฎหมายจะคุ้มครองแก่ทุกคนแล้วนะคะ ยังคุ้มครองไปถึงการตั้งครรภ์ การมีน้อง การที่หญิงคนหนึ่งเนี่ยจงใจทำให้แท้งหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทำแท้งและมีการทำความผิดค่ะ รัฐก็ยังคุ้มครองถึงตรงนี้ด้วยนะคะ กฎหมายก็คือยังคุ้มครองด้วยค่ะ สิทธิและเสรีภาพในร่างกายชีวิตเนี่ย กฎหมายอาญาได้ให้ความสำคัญคุ้มครองในร่างกายอีกหลายประการนะคะ เช่น การทำให้บุคคลเสียเสรีภาพในร่างกาย หรือข่มขู่ให้ผู้นั้นเนี่ยกระทำโดยไม่พึงประสงค์ค่ะ โดยการจับคุมขังแบบไม่มีอำนาจ การจับตัวไปเรียกค่าไถ่ บังคับให้เป็นทาส ไปทดลองยา ตัดอวัยวะไปขายโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมนะคะ หรือล่อลวงหญิงเนี่ยไปขายทำชุดคราอนาจารนะคะ การข่มขืน การทรมาน การทารุณกรรม เป็นต้น โดยไร้มนุษยธรรมค่ะ นี่แหละค่ะคือโดยรวมนะคะ ง่ายๆก็คือสิทธิและเสรีภาพในร่างกายชีวิตเนี่ย เรามีสิทธิ์ในร่างกายและกฎหมายคุ้มครองนั่นเองค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ